ระหว่างการเทรดระยะสั้นกับการลงทุนถือยาวแบบไหนที่ใช่สำหรับคุณ วันนี้เรามาดูกัน การเทรดคือการซื้อขายบ่อยๆ เพื่อเก็งกำไรจากความผันผวนของราคา ใช้การวิเคราะห์กราฟเทคนิคและต้องจับจังหวะให้แม่นยำ โอกาสทำกำไรได้เร็ว แต่ก็เสี่ยงสูง และต้องใช้เวลาเฝ้าตลาดตลอด การถือยาวคือการลงทุนและเก็บไว้นานหลายปี เพื่อให้มูลค่าเติบโต ใช้การวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐาน เลือกสินทรัพย์คุณภาพ และลงทุนอย่างสม่ำเสมอ ผลตอบแทนอาจไม่หวือหวา แต่มั่นคงในระยะยาว เทรดเหมือนโต้คลื่นต้องจับจังหวะให้ดี ส่วนถือยาวเหมือนปลูกต้นไม้ ต้องรอให้เติบโต ความถี่ซื้อขาย ความเสี่ยง และเวลาจะต้องใช้แตกต่างกันชัดเจน การเทรดมีข้อดีคือทำกำไรได้เร็ว และใช้เงินทุนน้อยก็เริ่มได้ แต่ก็มีความเสี่ยงสูง ขาดทุนไว และเครียดจากการเฝ้าตลาด การถือยาว ข้อดีคือเครียดน้อย ผลตอบแทนมั่นคง แต่ต้องใช้เวลานานและต้องอดทนต่อความผันผวนของตลาด ไม่ว่าคุณจะเลือกเทรดหรือถือยาว สิ่งสำคัญคือเลือกให้เหมาะกับเวลา ความรู้ และความเสี่ยงที่คุณรับได้ การลงทุนไม่มีสูตรสำเร็จ เลือกเส้นทางที่ใช้สำหรับคุณ และทำอย่างสม่ำเสมอ ต้นกล้า start to add ลงทุนอย่างมีสติ เติบโตไปด้วยกัน